抜いてみせましょう。
สวัสดีครับ สวัสดีกับ Game Over Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการคอมโบฮายาบูสะนะครับสำหรับมือใหม่หรือสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นฮายาบูสะนะครับ
力を見せてやりましょう。
ส่วนคนที่เป็นแล้วนะครับ ก็ผ่านเลยนะครับ ก็ คนที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อยากจะสอนให้คนที่ไม่เคยเล่นหรือจับฮายาบูสะเลยจริงๆก็ลองเล่นกันดูนะครับ ก็ผมจะเปิด2ครับ2แล้วก็ดันไปข้างหน้าครับ3ครับ3แล้วกด1ทีครับแล้วก็2กลับมาครับนะฮะ กดทิศทางด้วยนะครับ2ก็คือทิศทางไปหาศัตรูนะครับ ลองดูกันอีกครั้งช้าๆนะครับผมจะกด skill 2เปิดเงาก่อนนะครับปุ๊บ พร้อมกับดันไปข้างหน้านะครับปุ๊บก็กด ultimate นะครับ ultimate จนหมดแล้วกด1ครับปล่อยดาวกระจายครับแล้วก็ skill 2หนีออกมาครับเนี่ยครับ ผมจะใช้อยู่แค่นี้นะครับลองดูอีกครั้งนึงนะครับนี่ครับ สับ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 ปุ๊บแล้วหนีออกมาครับปุ๊บเนี่ยฮะ ก็เป็น skill หาแดกเป็น combo หาแดกของผมเองนะครับก็เอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉินนะครับก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับหรืออาจจะมี combo ที่ดีกว่านี้ผมก็ไม่รู้นะครับ นะฮะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แล้วครับฮายาบูสะเคยเล่นอยู่พักหนึ่งนะครับแล้วก็เลิกเล่นไปนะครับเรามาดูอีกทีนึงนะครับ มาเปิด skill 2แล้วดันไปข้างหน้าครับแล้วก็ ultimate ครับ ultimate นะครับมันจะมี cooldown ครับมันใกล้จะหมดแล้วก็กด1ย้ำๆไว้ครับพอ1ปุ๊บแล้วก็ skill 2นี้ออกมาเลยครับปุ๊บเนี่ยฮะ โอเคมาดูอีกรอบนึงแล้วครับ เนี่ยครับ ขอบอกเวลา ultimate ถ้าเป็นไปได้อย่า ultimate ตอนมี creep นะครับให้ ultimate แบบศัตรูเดียวๆจะดีกว่านะครับ ไม่งั้นมันจะไปแชร์ damage กับ creep ด้วยนะครับดูครับเปิด2แล้วก็ดัน ลูกศรขึ้นไปครับสับสับ ultimate ครับ ครับแล้วรอ1นะครับ1ครับ แล้วก็2เนี่ยมาครับ2312นะครับรหัสเลขนะครับลองดูอีกครั้งครับ2312ครับเปิด2ครับ2ครับดันไปข้างหน้าครับ3ครับ รอ1ครับ กด1ครับ1แล้ว2นี้มาครับ ปึ๊บ2ลงล่างนะครับ โอเคตามนี้เลยนะครับลองไปฝึกกันแล้วกันนะครับที่สำคัญจะต้องฝึกเล่นบ่อยๆด้วยนะครับให้มันคล่องมือนะครับเล่นให้แบบว่าแบบไม่ต้องคิดนะครับให้แบบมันไปเลยครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดไปเลยนะครับลองเล่นในคลาสสิกดูก็ได้นะครับ ผมก็ฝึกอยู่พักหนึ่งนะครับรับรองว่า สนุกเลยทีเดียวนะครับถ้าเล่นฮายาบูสะเป็นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวต่อที่ดีเลยนะครับแล้วก็แรงด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองมาเล่นในแรงกันดูนะครับจะรอดหรือเปล่าไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยนะครับผมก็
Welcome to Mobile Legends!
มาเล่นในแรงให้ดูแล้วกันนะครับก็ไม่ได้จับนานแล้วนะครับฮายาบูสะ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ถ้าไม่ ได้ มาสอนคอมโบก็คงจะไม่จับนะครับ ก็เล่นใน rank นะครับ ก็พยายามฟาร์มให้เยอะนะครับ พยายามเก็บ buff ด้วยนะครับฮายาบูสะถ้าไม่มี buff นี่จบเลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเล่นกลางนะครับ ก็ มากับแองเจล่านะครับ ก็ MM ไปกับแท้งข้างล่างนะครับ ผมอ๋อไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ ลองดูครับในแท้งนะฮะแล้วก็ช่วงแรกก็ นะครับอย่าเก็บไปก่อนครับ โอ้โห เจอคิมมี่ครับ เจอคิมมี่ครับออเรล่าครับ ออร่าครับมาออร่าเอามันลูกโอ้ ไปเฮ้ย ไปครับมาเก็บเต่าเล็กก่อนครับ ตามสูตรครับ เต่าเล็กเต่าเล็ก มาออกออร่าครับ ข้างบนก็เป็นอาตัสนะครับ ไปเอา buff ก่อนครับ นะฮะก็ไม่รู้ว่า เป็นยังไงครับ เอาตัดคงไม่เอาแล้วครับ เราต้องเอา buff ครับ เราต้องฟาร์มให้เร็วที่สุดนะครับ ตอนนี้อึ๊บเอ้ย slow เว้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห ข้างล่างเป็นXbox นะฮะ ฝ่ายตรงข้ามเป็น Xbox นะครับนี่ครับตรงกลางโอ้โห มาแล้วครับ มากันแล้วครับนี่แน่เอาเลยครับแทงกับไฮร้อยครับ เจ็บนะบอกให้นะเลเวล3แล้วเว้ย ตายไหมตายไหมตายไหมไปถอยเว้ยจิมมี่มาจิมมี่มาเอ้ยถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน โอ้โหไม่ไหวครับ ไปครับเคลียร์ creep ก่อนครับรอ4ครับรอ4ครับนี่เนี่ยนี่ฮะต่อครับต่อครับ ต่อครับ เคลียร์ creep รอมี4ก่อนนะรอมี4ก่อนนะ ข้างบนครับเอากันแล้วครับเดี๋ยวก่อนครับไปช่วยเพื่อนครับเฮ้ย รอด้วยดิโอ้โห ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้โหยังไม่มี ultimate เลย ใจเย็นขอ ultimate ก่อนเดี๋ยวขึ้นไปช่วยนะอึ๊บ ขอ4ครับต้องมีเลเวล4ครับ ไม่มี ultimate ไปครับ มันเอาโพไปแล้วครับไม่เป็นไรครับแล้วก็ลองครับ ยังครับยังครับ ยังครับเฮ้ยโอ้โหฮิวดามาว่ะเฮ้ยหนีก่อนเว้ยหนีก่อนเว้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ย ไม่ได้ครับไม่ได้ครับห้ามตายครับ เราต้อง ใจเย็นครับเราเคลียร์ creep ก่อนครับ เล่นช่วงแรกๆให้ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะพยายามฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็ดัน creep ไปเรื่อยๆนะครับ รอจังหวะดีๆครับรอจังหวะที่ฆ่าดีๆ เพราะว่าฮายานี่เป็นนักฆ่าครับเราต้องพยายามไปช่วยเพื่อนนะครับ เพราะว่าตอนต้นเกมเนี่ยมันจะมีความสำคัญมากในการเล่น rank นะครับ ถ้า เราได้ฆ่าก่อนหรือฆ่าเยอะนะครับ เราจะมีเงินนำห่างและของนำนะเพราะของนำเราก็จะได้เปรียบนะครับ โดยอัตโนมัตินะฮะ ข้างบนครับ ไป เดี๋ยวเร็วเรียกแล้วครับ เรียกแล้วครับโอ้โหอย่างนี้ต้องสับนะครับตามสูตรครับ สับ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  แต่สับแบบนี้เนี่ย เราไม่ต้องหนีนะครับ เพราะว่าสับในฐานเรานะครับ เราไม่ต้องใช้ skill 2หรือหนีออกมานะครับ เราสามารถสับสับสับได้เลยนะครับ กด ultimate ไปเลยนะครับ โอ้โห สวยงามครับเพื่อนเราครับข้างล่างครับ คาเอ็กบอกได้นะครับเรนเจอร์ โอเค เก็บ buff ครับ เก็บ buff ครับ เดี๋ยวจอห์นสันทำอะไรมันวะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหจอห์นสันโอ้โหจอห์นสันนี่ถือว่าโอเคนะมันขับเป็นงูเลยเว้ยเฮ้ยจอห์นสันนั่งโปรเว้ย โอ้โหโปรจอห์นสันครับ โอ้โห ผมก็ฝึกเล่นอยู่แต่ผมขับแบบมันไม่ได้นะแบบนั้นนะโอ้โหมัน โอ้โหโอ้โหโปรจอห์นสันครับยังไม่ตายเว้ย เฮ้ย โอ้โหไป เต่าเลยเว้ยเต่าเต่าเต่า ช่วงนี้โลภครับโอ้โหจอห์นสันยังไม่โอ้โหมันรู้ได้ไงแบบนี้วะช่วยเพื่อนครับนี่แน่ สับเลยครับตามสูตรครับโอ้โหถอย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 แน่ครับโอ้ยแองเจล่าเสียงเลยเว้ย เอาเลยเว้ยสั่งลุยเอา ฟันมันดื้อๆนี่แหละฟันฟันฟันไปครับฟันกระดาวกระจายครับฟัน โอ้โหมีแองเจล่าครับนี่เนี่ยไปไหนนี่ตามครับ นี่เนี่ยเอาให้หมดเอาให้หมดฟันครับฟันดื้อๆไม่มีแต่ฟันนี่นะครับวิ่งฟันมันนี่แหละเอา เรียบร้อยครับโอ้โห หมดลืมครับหมดลืมครับโอ้โห ฝั่งนู้นพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ครับเมมปัดเมมปัดฮะเมมปัดอะไรไม่รู้ครับฮิวดาครับฮิวดาบ่นแล้วครับ ภาษาอะไรครับเอาเต่าไหมครับเอาเต่าไหมครับ เอาเต่าครับ นี่ฮะ แองเจล่าไปดันนะครับไม่เป็นไรครับเราเคลียร์เต่าครับแบ่งหน้าที่กันนะครับ เพื่อนเป็นการเราก็เคลียร์เต่าให้เร็วครับยิ่งได้เต่าก็ยิ่งได้เปรียบครับได้เงินครับ เป็น ได้เงินรวมนะครับทั้งทีมได้ด้วยนะครับเคลียร์ครับเคลียร์ครับ โหเราฆ่ามา3แล้วครับเรามีโอกาสนะครับเอ้ยจิมมี่จิมมี่จิมมี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหลบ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  โอ้ย ไปดันคลิปดันคลิปครับวิ่งสับครับวิ่งสับครับเคลียร์คลิปนี่ครับเคลียร์คลิปก็ไวครับ เราสามารถ ultimate เคลียร์คลิปได้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้ายิ่งเราเคลียร์คลิปเร็วเราก็ไปฟาร์มต่อได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้ ก็ดีนะครับเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของฮายาบูสะนะครับ ไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยไป ลุยเลยลุยเลยคลิปไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไปอยู่นี่กันเต็มเลยหนีก่อนเว้ยหนีก่อน เนี่ยนะครับหนีนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปไอ้ยาไอ้หนีไม่อยากตายเว้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เนี่ยช่วยเพื่อนหน่อยรอ ultimate รอ ultimate เอ้ย รอไปเนี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น นี่เนี่ยโอ้โหมาอยู่ตรงนี้ด้วย ใจเย็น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 ถอยก่อนถอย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  ถอย เพื่อนสั่งถอยนะครับถอยครับ มาเอา buff ครับ ใจเย็นใจเย็นครับ อย่ารีบครับอย่ารีบครับเดี๋ยวไปช่วยครับขอ buff ก่อนครับ โหข้างบนครับเอาแล้วครับ เอาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจิมมี่มานี่ครับตามสูตรครับ สับครับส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 ับหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งโอ้โหไม่ตายเว้ยสับเข้าไปสับเข้าไปสับโอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวครับไม่ไหวครับถอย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 ครับ ป้อมครับป้อมป้อม ultimate เราฮะโอ้โห บ้าเอ้ยช่วยเพื่อนไม่ได้แล้วกลับไปเติมพลังก่อน โอ้ข้างบนแย่แล้วครับแตกแล้วครับข้างบน สงสัยต้องขึ้นไปดันข้างบนแล้วครับหวานหวานแผงลิฮะ อาตัดว่าไง อาตัดไปแล้วครับไปแล้วครับบอลไปแล้วครับอาตัดไปแล้วก็ไปครับ เอาไปดันครับ นะครับดันคลิปก่อนครับดันคลิปสำคัญครับ รอฉันด้วย <laughs> รอฉันด้วยดันคลิปครับ ดันป้อมครับ ไป มันมาโอ้โหไม่ยอมกลับบ้านเหรอสับเลยสับเลยครับ เวลาเล่นนะครับ ถ้าทีมตรงข้ามเขามีนักฆ่าอย่างฮายาบูสะหรือคารีน่านะครับ เลือดน้อยกว่าครึ่งหลอดควรจะกลับบ้านนะครับ มีโอกาสตายสูงมากเลยนะครับ ถ้าทีมเขามีนักฆ่าอย่างนาตาเลีย คารีน่าฮายาบูสะนะครับ ยิ่งตัวบางๆมีเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดควรกลับบ้านครับ ไปนี่แน่นี่แน่โอ้โหมันเอาไปไม่เป็นไร เราดันครับเราดันครับเกิดมาเพื่อดันครับมาดันครับ เคลียร์ครับ ไฮรอสมากันไม่เป็นไรครับไปครับเราถอยครับโอ้โหมาวะ Xbox มันจะเอาวะ จะเอาเราให้ได้เว้ยยากเราเล่นตัว โอ้โหข้างบนสวยงามครับ เฮ้ยถอยครับถอยครับ อาตัดมาแล้วครับเอาไหมอาตัดมาแล้วครับไปอยู่ที่จิมมี่อยู่ที่คิมมี่ครับเอ้ยโอ้โห เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับคิมมี่ครับ โอ้โห ไปครับไปดันครับ ไปครับไม่มีใครดันเราดันเองครับเราดันเองครับเพราะว่าฮายาดันป้อมไวมากครับเคลียร์คลิปครับ เอาป้อมครับงานนี้เราไม่เอาใครเราเอาป้อมครับ โอ้โหโอกาสชนะเรียกว่าสูงแล้วนะครับ ทีมนั้นคุยอะไรครับมีคิมมี่ทีมนั้นด่ากันแล้วครับ
シャドウであなたを貫いてみせましょう。
คงจะทะเลาะกันแล้วนะครับทีมฝั่งตรงข้ามนะฮะ คุยกันไม่หยุดเลยนะครับ นี่นะเอาเคลียร์คลิปครับเคลียร์คลิปฟาร์มครับ
痛みを感じると
เอาให้ขาดครับฟาร์มให้ขาดครับฟาร์มไม่ขาดอย่าฟาร์มครับ
弱く。
ฟาร์มให้ห่างมาเลยครับ report ฮิวดาแล้วครับโอ้โห ทีมนู้นครับเกิดการทะเลาะเกิดความแตกแยกแตกความสามัคคีกันแล้วนะครับ เวลาเล่นนะฮะต้องมีความสามัคคีนะครับสำคัญยิ่งกว่าฝีมือผมจะบอกให้ เกมนี้นะครับเนี่ยสับไปเลยครับสับสับสับจะเอาอ่ะจะเอาสับจะเอาจะเอาหิวหิวจะเอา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 โอ้โหมันเอาเว้ยโอ้ยมันเอา โถ่ย แห่งโอ้ย greedy เกินไปนะครับแหมเราโลภมากนะครับเฮ้ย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 มันหมุนมาแล้วสู้ๆเพื่อน ถอยครับ เอากันแล้วครับโอ้โหอะไรกัน เกนเจอร์ ultimate ไปครับโอ้โหมาเอาตัดทุบไฮร้อยไปครับทุบอีกทีครับอาตัดทุบเอ็กซ์ทุบตายไหมโอ้โหไม่ไหวอาตัดจะตายเองครับนั่นนะครับ โอ้โหแองจิล่าครับพยายามฮิวช่วยแล้วนะครับไม่ไหวครับ ไม่ไหวจะเคลียร์ฮะ ทีมเราก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับตอนนี้สกอร์ 14-8 ไปแล้วนะครับ ส่วนตัวผมก็ฆ่าไป1นะครับตายไปฆ่าไป4ตายไป1ช่วยไป2นะครับ สกอร์ก็ยังสวยงามครับตอนนี้ไป ลุยขึ้นไปครับ ดันครับดันครับอุ้ย ดันบนดีกว่าเว้ย เฮ้ย ข้างบนน่ะไม่ได้ สับเลยโอ้โหมาอีกแล้วคิมมี่พลังครึ่งหลอดขอบคุณมากครับ โอ้โหเนี่ยนะครับสูตรที่สอนไปนะครับ สับนี่แหละครับตามสูตรเลยนะครับลองเอาไปเล่นกันดูนะฮะ โอเคดันป้อมครับเราหน้าที่ดันป้อมครับเกิดมาเพื่อดันครับมาดันครับ
自分の心に従うべきです。
โอ้ยป้อมดันเราไว้ดันป้อมดิเอาดิ ดันครับดันครับนี่ครับ3 4 5 6 7 8โอ้โห8ทีระเบิดครับมีนับด้วยฮะโอ้โห
痛みを感じると
เฮ้ยมา เขี่ยให้หมดครับ ป่าเขาป่าเราครับป่าไม้เดียวกันครับไป
裏切り者には血の報い。
เพื่อเรียกรวมครับไป โอ้โหไม่ต้องถึงเราหรอกมั้งเนี่ย เอาป้อมครับเกิดมาเพื่อดันป้อมครับ <laughs> ฟันป้อมอย่างเดียวครับนี่เนี่ยเฮ้ย
痛みを感じると
มันระเบิดว่ะถอยก่อนถอยก่อนนี่แหละสับกลับเลยครับ
弱く。
สับครับมีอีกแล้วตายไหมโอ้โหขอโทษนะเพื่อนฟันครับ ซามูไรครับเกิดมาเป็นซามูไรครับ ไม่ตายหรอกนี่เนี่ย ซามูไรครับ หน้าหักไปครับ สุดๆครับโอ้โห อะไรครับพิมพ์อะไรครับเน็ต ไนเซ่ไนเซ่
シャドウの力を見せてやりましょう。
ไนเหรอครับโอ้โหมาดีงามครับดีงามเขาบอกดีงาม หลบครับแอบจะมีใครมาไหมวะ โอ้พิมพ์กันเละเทะแล้วแมมปัดแมมปัดอะไรครับแมมปัด
痛みを感じると弱く。
อะไรแมมปัดของมันวะ เอ้ยเอาครับหวานๆครับนี่ครับตามสูตรสเต็ปก็สับครับ เนี่ยหนึ่งโอ้ยโดน stun ตายถอยมาก่อนโอ้ยเกือบตายรอดได้อยู่บุดบิดครับโอ้ควายขิดควายขิดควายขิดถอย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 
自分の心に従うべきです。
โอ้โหไฮร้อนมัน stun เหมือนกันนะหวานๆตายไปแล้วครับ เอารอเลยมา เพื่อนมาเร็วเพื่อนรักเพื่อนรักเอารอเดี๋ยว เร็วโอ้โหไม่ไหววะจะตายวะ
貫いてみせましょう。
เร็วโอ้ยมันตีทีจะตายก็ดูเลือดมันดูเลือดเอา ultimate แล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ย ultimate โอ้ยโอ้โห
裏切り者には
ทำไม ultimate นี่ตายแน่นอน
血の報いを。
โอเค สวยงามครับตามท้องพระเรื่องครับไป โอ้โห ต้องรีบจบครับไม่ได้ครับถ้าไม่จบเดี๋ยวยืดเยื้อเรามีโอกาสแพ้ครับ
シャドウであなたを貫いてみせましょう。
ไปนะครับ เคลียร์ครับเคลียร์ครับตอนนี้ เกิด การปะทะฝีปากกันแล้วครับด่ากันไม่ด่ากันมา report
自分の心に従うべきです。
นู่น report นี่นะครับ ไปครับเพื่อนสั่ง attack แล้วครับเราเคลียร์ครับ เกิดมาเพื่อดันป้อมครับป่าดันครับ
シャドウであなたを貫いてみせましょう。
ป่าดันเอ้ย ใครไม่ดังบอกมาหาป่าป่าดันให้ดังเองเอ้ยถอยครับถอยครับไม่ไหวครับไม่ไหวครับ โอ้ย เราดันครับเราหลอกล่อครับ นี่ครับรอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงครับรอให้พลังมันใกล้จะตายก่อนแล้วค่อย
血の報い。
ultimate ครับเอ้ยถอยครับถอยถอยถอย พลังมันยังเต็มหลอดอยู่อย่าไป ultimate นะฮะรอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงครับไปทีมเราลุยเรื่องครับ สวยงามนี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละครับสับแม่งเลยเนี่ยมาพลังลดแล้วเอาอีก ส่วนอีกดอกหนึ่งครับ สวยงามครับ รอจังหวะ2จะดีมากเลยนะครับนักฆ่านะครับเอาป้อมครับแล้วเอาชัยชนะครับโอ้โห โอเค เกมนี้ก็ถือว่า เล่นได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็เพื่อนร่วมทีมถือว่าเล่นได้ดีเลยนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับประมาณนี้แหละครับก็คงจะใช้ คอมโบอย่างที่สอนไปก็ประมาณนี้เลยนะครับตามที่เห็นเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมกันด้วยนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ